สวัสดีค่ะ ชื่อชนิกามณีใส รหัสประจำตัว 5401002630034 ค่ะ วันนี้ชิ้นงานอะไรก็ได้ ก็อาจจะลองทำกล่องใส่ซีดีดูนะคะ ก็เริ่มต้นเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ ก็จะทำชิ้นงานเป็น 3 ชิ้น ก็จะเริ่มต้นจาก ฝาล่างของกล่องซีดีนะคะ ก็สเก็ตเลือก Top Plane สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา 1 อัน เลือก 13 เอ้ย 130 นี่ก็ 130 กดตกลง แล้วก็ Feature Extrude แล้วก็ให้มีความหนาขึ้นมา 5 มิลลิเมตร แล้วก็เลือก Thin Feature เลือกขอบ 1 ก็เลือกให้มันหนาด้านใน โอเค เลือกให้มันหนาด้านใน กดตกลง จากนั้นเลือกในส่วนของ Top Plane แล้วก็ Sketch เลือกสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา แล้วก็กำหนดเป็น 130 ก็ใช่ โอเค 130 จากนั้นทำการ extrude มีความหนา 1 ก็เป็นพื้นๆ จากนั้นเลือกที่ผิวด้านล่างสุด เลือกสเก็ต เลือกสร้างวงกลม ขนาดความหนาเป็น 15 แล้วก็กดตกลง แล้วก็ทำการ extrude เลือกขนาดความหนาเป็น 5 มิลลิเมตร เลือก Thin Feature เลือก Reverse Direction ให้มันกลับด้านไปอยู่ด้านใน กดตกลง ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับ 1 ชิ้นงานชิ้นแรก อันนี้คือฝาล่าง ก็กดเซฟไปก่อน แล้วก็ต่อไปจะมาสร้างชิ้นงานชิ้นที่ 2 ก็คือ top plane เหมือนกันนะคะ เลือกสร้างวงกลม อันนี้จะเป็น สร้างแผ่น CD นะคะ กำหนด ในส่วนของ dimension 120 โอเค กดตกลง ก็ ทำการ extrude ความหนา 1 มิลลิเมตร กดตกลง แล้วก็เลือกที่วงกลมอีกครั้ง เลือกสเก็ต เลือกสร้างวงกลม เลือกสร้างวงกลมวงเล็กอีก1วง ขนาด dimension ของมันเป็น 15 กดตกลง เลือก feature เลือก extrude cut ก็ cut ลงไปเลยนะ โอเค นี่สำหรับ ชิ้นงานชิ้นที่2 เซฟไว้ ก็สุดท้ายนะคะ สร้างชิ้นงานชิ้นที่3 ชื่อว่าฝาบน โอ เคนะคะ ค่ะ สำหรับฝาบนนะคะ ก็เลือกสร้าง top plane สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา กำหนด ระยะตรงนี้เป็น 131 ตรงนี้เป็น 131 โอเค กดตกลง แล้วก็ทำการ extrude ความหนา 1 มิลลิเมตร อุ้ย 5 มิลลิเมตร แล้วก็ thin feature เลือกความลึก 1 ให้ reverse เข้าด้านใน โอเค จากนั้นก็ตกลง แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เลือก ในส่วนของ top plane แล้วก็ sketch แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาอีกอันหนึ่ง โอเค แล้วก็ กำหนดขนาดเป็น 131 นี้ก็ 131 กดตกลง เลือก feature เลือก extrude ความหนาเป็น 1 มิลลิเมตร กดตกลง ค่ะ ก็อันนี้คือ ชิ้นงานฝาบนนะคะ ก็กดเซฟไว้ก่อน จากนั้น ก็ กด ทีนี้มาทำการสร้าง assembly นะคะ ก็เอาชิ้นงานทั้ง 3 อันนั้นมา ประกอบกัน เริ่มต้นจาก กล่องใส่ CD นะคะ เอาฝาล่างออกมาก่อน แล้วก็เอา แผ่น CD มา จากนั้น จะ ใช้ คำสั่ง mate ก็คือเลือกบริเวณด้านในของขอบแผ่น CD นะคะ แล้วก็เลือกบริเวณนี้ ปึ๊บ ให้เป็น concentric การกดตกลง แล้วก็เลือกผิวตรงนี้ของ CD แล้วก็ด้าน แผ่น ด้านล่างของตัว ฝาล่างนะคะ ก็กดตกลง เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้แผ่นฝาบน โอ้ย เอาแผ่นฝาบนออกมานะคะ ทำการ หมุนรอบแกน Z 180 องศา กดตกลง ก็ จากนั้น จะใช้คำสั่ง mate เหมือนเดิม กดตรงนี้ ให้ชิดกับขอบด้านนี้ เป็น coincident กัน แล้วก็ ให้ฝาบนนะคะ กับขอบของฝาล่าง มัน coincident กัน ก็กดตกลง อันนี้มันจะยัง เลื่อนได้อยู่นะคะ เราก็จะเลือกบริเวณขอบด้านนี้ กับ ด้านนี้นะคะ coincident กัน โอเค แล้วก็กดตกลง แล้วก็ อ๋อ ขนาดฝามัน ไม่พอดี ฝามันไม่พอดี มันควรจะมีขนาดเป็น edit ในส่วนของฝาบน โอ้ยากจัง ก็ไม่เป็นไร ลบมันทิ้งไปก่อน แล้วก็ แก้ไข ฝาบน ขอลองแก้ไขในส่วนของฝาบนใหม่นะคะ 135มันก็เกิน ลองเป็น132โอเค มันต้องแก้สอง part นะคะ โอเค แล้วก็ลองดูใหม่นะคะ จากนั้นเปิดภาพฝาบน ขึ้นมาปุ๊บ move component เลือกตัวฝาบน move component rotate เนาะแกน Z 180โอเค apply ฝาบน เฮ้ย เลือกแกน x โอเค ก็ <sighs> เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป เอาตัวนี้มา ตัวนี้เมท กับตัวนี้ Coincidence ตกลง มันยัง โอ้ย เลื่อนได้ โอเค นั้นเลือกบริเวณนี้ กับบริเวณนี้ โอเค จากนั้นเลือก บริเวณนี้กับบริเวณนี้ โอเค ค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ ปิดกล่องซีดีได้สมบูรณ์แบบแล้ว ก็เรียบร้อยสำหรับชิ้นงานกล่องซีดีขอบคุณมากค่ะ